คันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆออกศูนย์
ใช่ค่ะ
BKK วิภาวดี เจ้าของมือเดียวเป็นผู้หญิงใช้เป็นโซฟาแบบที่เขานวดเห็นไหมคือขับไม่เมื่อยเลยให้ขับไปไหนก็ได้เนี่ยไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว คนค้นรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งวันนี้อยู่กับ
Mercedes-Benz S300 2.1 BlueTEC HYBRID Exclusive ด้วยปี
ครับผม
2014 นะคะ จดทะเบียนปี 2018 มาแล้วค่ะ S-Class เราจะรีวิวแบบนุ่มนวลนุ่มนวลให้เหมาะสมกับคลาสนี้
ใครบอกหารถไซส์ใหญ่ S300 นะครับออกศูนย์
ค่ะ
BKK วิภาวดีรังสิตนะครับ วิ่งเพียง 110,000 กว่าโลเอง เจ้าของมือเดียวเป็นผู้หญิงใช้นะครับ รถเข้าสู่ตลอด
ค่ะ
ใช้น้อยมากผมบอกเลยใช้น้อยมาก
โหเราแบบภูมิใจนำเสนอคันนี้จริงๆท่านแทนเลยนะคะ
ใช่
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System ซึ่งไฟเขาเนี่ยจะมีความเป็นอัจฉริยะ เขาจะสามารถหมุนเลี้ยว
เลี้ยวไปไหนก็ตามไปด้วยอ๋อโอเค
ใช่ อุ้ยเก่งมากเลยหมุนเลี้ยวตามพวงมาลัยอันนี้พี่ตั้มทำการบ้านมาดีนะคะกระจังหน้าเอกลักษณ์เลยค่ะ
แม่ ครับ ครับ
5 ชั้นแบบนี้สวยๆเลย
ครับ
Mercedes-Benz นะคะ เป็นแบบลอยตัวขึ้นมา
ไปอย่าไปดูโครงสร้างกัน
ใช่ค่ะ
ใสๆเลยอ่ะใสๆดูแผ่นขังความร้อนนะยังหนานุ่มอยู่เลยนะ
ค่ะพี่
ไม่ขนมปังนะหนานุ่มอยู่นะดูนะครับเบนซ์ก็คือเบนซ์เนี่ยนะฮะไม่มีขยับเลยไล่มาเลยครับสองฝั่งเหมือนกันเลยซ้ายขวา
ค่ะ <laughs> เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.1 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ย 204 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ที่ 1,600 รอบถึง 1,800 รอบต่อนาที
จะแรงไปไหนเนี่ย
ซึ่งมันมาในรอบที่ต่ำด้วยแรงบิด 500 อ่ะ มาพร้อมกับเกียร์นะ อัตโนมัติ 7 สปีด
S Class นะแต่ว่าไปราคาประหยัดกระเป๋ามาก
ใช่ ใช่อยู่
ซึ่ง
ไม่นานแน่ อยากได้
แม็กมาพร้อมเต็มลำแบบนี้นะครับแม็ก 19นะครับยางคู่หน้าปี
ค่ะ
2022 นะครับยางคู่หลังปี 2023
มือจับประตูจะมี Keyless Go ให้ทุกบานข้างในค่ะ
ครับลองเปิดดูปึ้ง แน่
แบบต้องแตะแบบนุ่มนวลจริงๆคันนี้
สวยงามผมการันตีสวยเลยบอดี้
ค่ะ
มาเรามาดูภายใน
ที่แผงข้างประตูแล้วก็ซอกน็อตค่ะ
ไม่มีขยับเลยเบาะรุ่นนี้นั่งแล้วเคิร์มจริงบอกไม่รู้นะ
ค่ะ
หนานุ่มมากเลยไม่ใช่ขนมปังอะนั่งแล้วแบบคือ
หนานุ่มตลอด
feel แบบนั่งเบาะแบบนวดสบายๆนะเวลานั่งหนังตึงๆแบบนี้เลยครับวิ่งใช้งานน้อยมากและที่สำคัญประตูไม่ต้องไปปิดให้มันสนิทนะเขา
จะเป็นแบบ soft close นะคะ หรือว่าประตูดูดนั่นเองค่ะ
ดูลงไป นะโหด้านหลังสวยงามเนี่ยเห็นไหมสวยเลยล่ะ
เมื่อขึ้นมาเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เขาเรียกว่ารุ่นนี้สำหรับผู้บริหารก็ได้ จะเป็นเราไปรับแขกต่างประเทศนะโรงแรมเนี่ยใช้กันสำหรับการพาณิชย์นี่ก็เยอะนะคะ เพราะว่าเรื่องของภาพลักษณ์ Mercedes-Benz กินขาดอยู่แล้วนะคะ การปรับเบาะก็จะใช้ที่แผงข้างประตูตรงนี้เลยค่ะ เหมือนเราอยู่ด้านหน้านั่นแหละค่ะ เครื่องเสียง Burmester แอร์ที่เสา B แล้วก็แอร์ตอนกลาง ใส่แผ่น CD ได้เครื่องเสียงได้ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายใหญ่โตสวยงามนะคะ
มาก
เป็น LED แบบเต็มระบบอยู่แล้วนะคะเซ็นเซอร์ค่ะพี่ตั้มคะมีมาให้ถึง
ครับ ครับ
6 จุด และยังมีกล้องมองหลังมาให้ ซึ่งจะมีฝาปิดกล้องไว้นะคะกันกล้องเลอะใช้งานก็มันก็จะโผล่ออกมาเองนะคะ ปกติเลย
ท้ายปกติเลยครับสวยงาม
ปี 14 นะคะเนี่ย
เป็นรถที่ใครๆก็อยากขับนะรุ่น S-Class นะครับเก็บของได้
ของได้หมด ใช่ค่ะจะวางทะแยงมุมก็ได้ถ้าเกิดมีกระเป๋า
เยอะอยู่ ดูนะไฟฟ้านะครับอย่าไปเผลอไปปิดมันลงนะ
ใช่ค่ะ
แค่นี้พอครับ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน B7 นะ
ใช่เป็นดีเซล B7 เพื่อความสะอาดของเครื่องยนต์ใช่ไหมคะพี่ตั้ม
อย่าไปเติมผิดนะ ใช่หรือว่าเติมเป็นซูเปอร์ก็ได้ครับเป็นซูเปอร์ B7 อะไรเงี้ยหรือว่าขึ้นไปอย่าไปเติมต่ำกว่านั้นนะ
ค่ะ สำคัญเลยนะ ใช่ค่ะ
ตัวสีฟ้าก็จะมีนะครับตัวสีฟ้าก็หมายถึงว่าเป็นตัวช่วยสำหรับล้างพวก
เป็นเทคโนโลยี AdBlue เหรอพี่
ใช่ใช่
แอดน้ำยาสีฟ้า AdBlue
ใช่ที่สำหรับล้างแบบว่าแต่ไอ้คราบอะไรที่มันสกปรกอะครับผมเขาบอกว่าเวลาขับนะหรือว่าคนนั่งนะเขาเคลิ้มมากเลยเพราะมันนุ่มหมดเลยเหมือนเราขึ้นแบบ
ค่ะ
โต๊ะเป็นไม่ใช่เป็นโซฟาแบบที่เขานวดอะเห็นไหมแล้วหลับสบายมากเลยเราไปลองขับกันดูครับว่า
ค่ะ ใช่ ใช่
S300 คันนี้ สมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตั้มมาขึ้นมาอยู่กับ S300 คันนี้แล้วนะครับ
เราปรับโหมดช่วงล่างนะคะที่เป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ยให้เป็นสปริงแบบสปอร์ตค่ะ
โอ้โห
เสียงเครื่องยนต์ดีเซลนุ่มลุ่มลึกมาก
รอบขับสนุกมากเลยครับ โอ้โห ขับสนุกจริงๆ
คันนี้ top speed นะคะได้ถึง240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็0ถึง100เนี่ยอยู่ที่
ครับ
7.6 วินาทีคือเรียกว่ายอดนิยมแล้วนะพี่สำหรับ S-Class แล้วราคาเปิดตัวมา 6 ล้านอย่างเงี้ยพี่ตั้มแต่วันนี้นะคะที่วิสาออโต้คาร์เรานะให้ราคาที่หายไปหลายล้านเลยโหมดเนี่ยการขับขี่ก็ยังมีให้เลือกทั้งโหมดสปอร์ตหรือว่า comfort แบบนุ่มนวลธรรมดาก็ได้โหมด normal ก็ได้ option ทั้งหมดเนี่ยมีเยอะมากแน่นอนความสะดวกสบายเทคโนโลยีมีมาให้ครบ
ครับ หน้าจอว่าโอ้โหเบ้อเร่อเลย
ใช่หน้าจอแบบ wide screen นะคะเป็น2จอนั้นระหว่างจอเรือนไมล์กับจอกลางเนี่ยไม่ติดกันนะคะจอเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลตรงนี้นะถ้าสมมติว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะสามารถปรับนะคะม่านหลังไฟฟ้า
ครับ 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 ครับผม
ที่ตรงจุดนี้ได้เลยหมอนรองคอเนี่ยนะคะสามารถยืดหรือว่าลงมาที่ตำแหน่งเดิมได้เขาถึงเอารถคันนี้ไปใช้ในที่ตามโรงแรมรับลูกค้านะคะ
ลูกค้าหลับสบาย
รับแขกสบายเลยจอขนาดใหญ่
นะครับ
wide screen ตรงนี้นะคะสามารถควบคุมได้ตรง command ตรงกลางเนี่ยยังสามารถเปิดกล่องขึ้นมาเพื่อให้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็สามารถกดโทรได้เวลาจะเปิดซีดีเปิดยังไงเอาซีดีใส่ตรงนี้ค่ะคอนโซลกลางเปิดได้ซีดีอยู่ตรงนี้นะคะไล่มาอีกจะเป็น
อ๋อครับผมเสียบครับผม
navigation ต้องบอกว่า Class S เนี่ยเป็นคลาสที่ให้ความสำคัญกับการนั่งของผู้โดยสารมาก
นี่ จริงๆนี่ดู feel ผมนั่งผมนั่งแบบเต็มเบาะแล้วแบบโอ้โห
ๆขับรถค่ะขับไม่ใช่แบบพักผ่อนขนาดนั้นนะ
แบบนั่งคือขับไม่เมื่อยเลยให้ขับไปไหนก็ได้เนี่ยผมขับได้สบายเลยเนี่ยโอ้โห
นี่ขับไปไหนงั้นเราเอาคันนี้ไหมไม่ได้เนาะเราต้องให้ลูกค้านะคะโอ้ท่านผู้ชม
ขับ ขับไปไหนก็แบบไม่เมื่อยอ่ะนะครับเต็มหลังเต็มเลย
คันนี้อย่าพลาดเลยนะใครกำลังมองหาเบนซ์คันใหญ่ๆแล้วก็เทคโนโลยีให้ครบความสะดวกสบายมาให้เต็มแบบนี้นะเนี่ยเบาะก็สามารถปรับได้ด้วยนะว่าจะเป็นเป่าลมร้อนหรือเป่าลมเย็นจากใต้เบาะเพิ่ม
ใช่
memory นะคะแพ็กเกจมาให้อีก3ตำแหน่ง memory package ก็จะ
ครับ
memory ทั้งในส่วนของเบาะนะคะแล้วก็กระจกแล้วก็พวงมาลัยด้วยพวงมาลัยดีไซน์ทันสมัยมากๆมี paddle shift มาให้
ครับ
Cruise Control จะอยู่ด้านซ้ายก้านนี้ถูกไหมพี่ตัวช่วงล่างเขาเป็นโช้คถุงลมนะคะสามารถปรับนะคะตัวสปริงหรือว่าตัวถุงลมเนี่ยให้สูงต่ำได้จะมีแอร์อยู่ให้ทั้งหมด4วงนะคะรวมถึงนาฬิกาแล้วก็ด้านซ้ายขวา
ครับ
ambient light มีมาให้นะคะ7เฉดสีเบาะหลังนี่ปรับแบบ
สุดยอด
perfect มากทั้งตัวรองน่องตัวเบาะตัวพนักพิงและตัวหมอนทุกอย่างปรับแยกอิสระได้หมดเลย
ก็คือมันที่สุดของที่สุดแล้วนะครับอยู่ไม่นานบอกได้เลยคันนี้อยู่ไม่นานรถมือเดียวเองนะครับ
ใช่
ตั้มดูแล้วนะครับผม S 300 BlueTEC Hybrid ปี 2014 จด 2018 นะครับ ซึ่งค่าตัวเขาเกือบ 6 ล้านบาท วันนี้วิสาต้องคาขายเพียง 1 ล้าน 9,000 บาทผ่อนเพียง
1,399,000 บาท ใช่
25,000 ลูกค้าที่ท่านมองหาอยู่นะครับ หารถเบนซ์ใช้อยู่สไตล์นี้นะครับ บอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์มาก เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ และที่สำคัญ
ค่ะ
รถออกจากศูนย์ BKK วิภาวดีรังสิตเข้าศูนย์ตลอดนะครับอย่าพลาดนะครับ ลูกค้าที่ท่านพกบัตรเครดิตอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซิบาสินเชื่อต่างๆ
ค่ะ
ก็ได้นะครับ ท่านนำบัตรประชาชนมาเช็คสิทธิ์ได้เลยครับว่าได้สิทธิ์ไหมได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านทันที ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ลูกค้าที่เป็นสลีปนะครับอย่าพลาดนะกับโปรโมชั่นดีๆ วันที่ท่านออกรถถุงสลีปให้ผมด้วยนะครับถ้าเดี๋ยวได้น้ำมันคูปอง
ค่ะ
1,000 บาทกลับบ้านด้วย
ถ้าสนใจรถรุ่นนี้หรือว่ารุ่นใดๆก็ตามนะคะ ติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0811331221 วิสาออโต้คาร์บางบัวทองค่ะ หรือว่าโทรหาพี่ตั้มได้โดยตรง
0911202384 ครับผม
และนะคะเรายังมีรถทุกคันนะให้เลือกได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.wisanautocar.com ยังสามารถติดตามเราได้นะคะทุกสื่อทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
และก็ไลฟ์สดของเรามีให้ทุกวัน
ครับ มีแคมเปญให้ทุกไลฟ์สดนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ตามและนิ้งรายการคนรถไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ